คือสิบค นะครับ
สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนนะครับ
ขออีกรอบได้ไหมพี่ วอนเขารวยอ่ะชอบเพลงนี้ชอบ
คลิปนี้พาเพื่อนๆมาอยู่สุพรรณครับ
ยังไม่ถึง
งาน meeting นะครับเอ่อรถบรรทุกสายบุญนะครับ ก็จะแห่ไปที่วัด วัดอะไรนะหนองกาญจนาฮะ กาญจนารามอำเภอหนองยาไซ โอ้มีแต่รถสวยๆหล่อๆเลยพี่น้อง นี่ คือโหดจัดเลยคันนี้ รถไฟ โอ้โห อันนี้แค่เบาๆเบาๆครับ ยังมาไม่ครบ โอ้ยตายตายตายลูกเป้ลูกเป้ เพลงเพลงเพลง สวัสดีครับผมโอ้ นี่อดุลอะไรแต่ง เจิบเจิบโอ้ยเพลงเต็ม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  สวัสดีครับสวัสดีครับโอ
ลูกมันคนจ้น
ย
ขาดคนจริงใจความหมายไม่พอ ขอพรหลวงพ่อ
โอ้ยเพลงเพลง <laughs> โอ้ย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 เราต้องทำเสียงให้กลบเพลงนะครับ สวัสดีครับ สายบนครับสายบนเราไม่พูดเยอะครับโอ้โห เราพูดน้อยแต่ต่อยหนัก สวัสดีวัยรุ่นโซนสุพรรณครับสวัสดีชาวบรรทุก โซนสุพรรณครับผม มีแต่สายโหดทั้งนั้นครับ คันนี้มาตลอดเลยสองคันนี้ เอฟ ซี Rock เอฟ ซี Rock
ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดล
อ๋อดูลายคันนี้ดิ เจิบเจิบโอ้ย พี่อดุลปิดเพลงก่อน นี่นี่ คันนี้สายดิฟ สายดิฟครับสายดิฟ โอ้ เพลงดังมาก YouTube ไม่ชอบเพลงครับช่องผมไม่ชอบเพลงเท่าไหร่เพราะว่ามันจะโดนลิขสิทธิ์ อ๋อนี่หน้ายาวครับสวัสดีครับ วันนี้เอาอะไรมาเนี่ย วันนี้เอาอะไรมาครับ ฮะ ดิน นี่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 สายยุ่น อู้ โหดวะ <laughs> โหดจัดโหดจัดดีดูท่อดูท่อครับ เบิ้ลเบิ้ลตัดหน่อยเบิ้ลตัดหน่อยเบิ้ลตัดหน่อย อู้ โอ้โห เฮ้ยมีสายอยู่ข้างในด้วย อันนี้คนขับเหรอ อ๋อ น้องน้อง อันนี้เครื่องเท่าไหร่
ไอ้นี่เก่งครับ งานร้อย
โอ้โห แตะหอนแตะหอนเลยว่ะ
คนไทยชอบแปลง
ไหน
ญี่ปุ่นไทย
โอ้สายยุ่น
ลูกครึ่งลูกครึ่งลูกครึ่ง
โอ้ดู ล้อแม็กซะด้วยครับ ดู ดูล้อ นั่น มีหวอมีหวอ สุดยอดเลยกันนี้ บางฝุ่นหน้าจัดเต็มเลยโอ้โห นี่โอ้ท่อเนี่ย โผล่ตรงไหนได้โผล่หมดครับตรงไหนที่โผล่ได้ จัด โอ้โห ยอดเลย เพลงเพลงเนาะเพลง